สวัสดีครับ พวกเราวงกามเทพนะครับ วันนี้จะมาเล่นเพลงที่แต่งเอง ชื่อเพลงว่าความในใจมอบให้กับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกันนะครับ
ผมเบิร์ดกามเทพครับ
ผมอัพกามเทพนะครับมาฟังกันเลยดีกว่านะครับ
ครับ
3 4ถ้าจะเขียนคำว่ารักเธอ ต่อให้เขียนเท่าไร คงไม่พอ ฉันยังคงเฝ้ารอ รอวันที่เธอจะหันมา อยากให้รู้ ว่าฉันรักเธอ รอเธอมาเนิ่นนาน ฉันจะทำทุกหนทาง แลกกับการที่ฉันได้รักเธอ จนในวันนี้ฉันจึงมาร้องเพลงบอกเธอ เธอแค่เพียงผู้เดียวว่าฉันรักเธอในใจขอมีแค่เธอ อยากบอกกับเธอ ว่าฉันไม่เคยรักใคร มีเพียงแค่เธอคนเดียวเท่านั้น แต่ฉันไม่รู้เธอคิดอย่างไร เธอมีใจหรือเปล่า คนอย่างฉัน อาจไม่เลิศเลอ แต่เธอ ไว้ใจได้เลย คนอย่างฉัน อาจไม่ดีเหมือนใคร แต่อยากให้รู้ไว้ว่ารักแต่เธอ จนในวันนี้ฉันจึงมาร้องเพลงบอกเธอ เธอแค่เพียงผู้เดียวว่าฉันรักเธอในใจขอมีแค่เธอ อยากบอกกับเธอว่าฉันไม่เคยรักใคร มีเพียงแค่เธอคนเดียวเท่านั้น แต่ฉัน ไม่รู้จะคิดอย่างไร ว่าฉันรักเธอในใจขอมีแค่เธอ อยากบอกกับเธอว่าฉันไม่เคยรักใคร มีเพียงแค่เธอคนเดียวเท่านั้น แต่ฉัน ไม่รู้จะคิดอย่างไร รักฉันได้หรือเปล่า ก็ฝากติดตามผลงานเพลงของพวกเรากามเทพด้วยนะครับ นี่เป็นซิงเกิลที่2หรือ3แล้วครับ ติดตามเพลงต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ